ครับปลาจาระเม็ดดำนะครับ เราล้างเกลือนะครับ ให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็จะมา เราจะมาเจียนเขาหรือเราจะมาแล่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแล่แล่ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทอดได้ง่ายเนี่ยเราเราก็จะแล่จากตรงนี้ เปิดคีบเขานิดนึงนะครับ แบบนี้แล้วเราก็เจียน ไอตัว ตัวคีบตัวนี้เราตัดออกได้เลยนะครับ อ่ะเราตัดออกได้เลย แล้วตัวนี้เราก็จะจะบั้งเขานะครับ บั้ง อย่าให้ขาดนะครับ บั้งประมาณสามบั้งก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ทำเหมือนกัน คือเราเราเปิดผ่าเขาออกนิดนึงก่อนครับ เพื่อให้ไอตัว น้ำมันเนี่ยเขาซึมเข้าไป นะ อ่ะอีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันนะครับสามบั้ง นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็นำไปทอดนะครับ ลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็โรยเกลือไปหน่อยนะครับ โรยเกลือลักษณะแบบนี้ ทั้งสองข้างนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเค็มเขาเค็มเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราโรยเกลือแบบนี้ ทั้งสองข้างเลยนะครับ เราก็คลุกเอาเกลือโรยนิดนึงลักษณะแบบลงทอดเนี่ยเราก็ คลุกกับแป้งนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ ทาทาเข้าไปหน่อยนะครับ เพื่อเคลือบไว้ไม่ให้มันกระเด็นนะ จะช่วยไม่ให้มันกระเด็นนะครับ ทาไปนิดนึงนะเราไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดมากนะครับ ใส่เข้าไปได้เลยครับ เราก็จะเริ่มทอดนะครับ เวลาทอดนะเราขยับกระทะนิดนึงนะครับ ขยับแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ให้มันให้ไม่ให้ปลามันไหม้จุดเดียวจุดที่โดนกระทะ เรามันขยับกระทะแบบนี้นะครับ เป็นเทคนิคการทอดนะ ที่จะทำให้ปลามันได้สวยขึ้นนะครับ ถ้าเราทอดประมาณนี้นะครับ คือใช้ได้ละ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับ แล้วเราก็มา ซับน้ำมันออก จานกันหน่อยนะครับ อ่าเราก็ใช้ นี่ครับผักกาดหอมเนาะหรือเฮดเนี่ย สองใบนะครับ แล้วเราก็ นำตัวปลาเนี่ยที่เราซับน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ มาวาง นี่สวยแล้ว แล้วก็เราก็มีพริกนะครับ ที่เราตัดฉลับไว้เนี่ยครับนะเอาไว้สักสองมุมนี้ นะ นี่ ก็กำลังดีนะครับกำลังสวย มันก็จะเพิ่มมูลค่าให้อาหารจานนี้ของเราได้มากทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยกระเทียมเราเจียวไว้แล้วนะครับ เราก็จะราดกระเทียมไปหน่อย กระเทียมนี้ครับอย่าลืมนะครับเวลาเราเจียวเนี่ยเราเติมเกลือไปนิดนึงนะฮะเพื่อให้ น้ำมันหอมระเหยในกระเทียมเนี่ยเขาออกมาเยอะนะครับแล้วก็อาหารของเราเนี่ยก็จะหอมนะครับ ตรงนี้นะครับเรียบร้อย